สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะมาแบ่งปันวิธีการแคปหน้าจอยาวบน iPhone นะครับสำหรับใครที่มีมือถือ iPhone ที่ใช้ iOS 13 ขึ้นไปเนี่ยสามารถแคปจอยาวบน Safari ได้นะครับ โดยการทำตามขั้นตอนดังนี้นะครับ ให้เข้าไปที่ Safari แล้วไปที่เว็บที่เราต้องการจะแคปนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเว็บของผมเอง ในนี้เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ที่เราต้องการจะแคปเห็นไหมครับว่ามันยาวมาก เราสามารถแคปหน้าจอโดยการกดปุ่ม power แล้วก็กดปุ่มเพิ่มเสียงพร้อมกัน เราก็จะได้ภาพหน้าจอณปัจจุบันนะครับ โดยถ้าเราสังเกตด้านบนจะมีคำว่า Screen กับ Full Page ให้เราเปลี่ยนไปที่ Full Page นะครับ และสังเกตที่ด้านขวามือ เห็นไหมครับ รายละเอียดทั้งหมด ภายในหน้าเว็บ ภายในหน้าเว็บ1เพจนั้นน่ะจะมาอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ เราก็สามารถกด Done แล้วก็กดเซฟเป็น PDF เก็บไว้ในเครื่องได้เลย เราสามารถจะแชร์ไฟล์นี้ให้ใครก็ได้นะครับ นี่เป็นวิธีการสั้นๆสำหรับการแคปจอยาวบน iPhone นะครับ ขอบคุณครับ